เคยสงสัยกันไหมคะ ทำไมเวลาติดเหล็กจัดฟันครั้งแรก บางคนได้ติดเฉพาะครึ่งบน บางคนติดพร้อมกันเลยบนล่าง เรามาดูคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ การติดเหล็กจัดฟันครั้งแรก ส่วนใหญ่หมอจะแบ่งติด โดยจะเลือกติดครึ่งบนนะคะ หรือว่าติดเครื่องมือเฉพาะฟันบนก่อน ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าอยากให้คนไข้มีการปรับตัว คือมีระยะเวลาในการปรับตัวกับเครื่องมือที่เราเพิ่งติดไปใหม่ๆ เนื่องจากว่าการติดเหล็กจัดฟันครั้งแรก คนไข้อาจจะมีการระคายเคืองจากตัวเหล็กนะคะ หรือว่าตัวแบร็กเก็ต หรือว่าเส้นลวดที่มันอาจจะไปทิ่มแทงกระพุ้งแก้มของเราดังนั้นถ้าเราติดทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ก็อาจจะทำให้เรามีแผลร้อนในหรือว่ามีการระคายเคืองทั้งปาก ก็จะรู้สึกไม่สบายมากๆเลยค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่หมอติดเฉพาะครึ่งบนก่อน ก็ในเคสที่มีลักษณะการสบฟันที่เรียกว่าสบลึก คือเวลาคนไข้กัดฟันลงมาแล้วไม่เห็นฟันหน้าล่าง แปลว่าหมอจะไม่มีพื้นที่ในการติดแบร็กเก็ตที่ฟันล่างเลย ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการปรับนะคะ เครื่องมือบนให้ฟันหน้าบนขึ้นไปด้านบนก่อน เพื่อที่หมอจะได้มีพื้นที่ในการติดเครื่องมือข้างล่างค่ะ ดังนั้นคนไข้หลายคนนะคะที่สงสัยแล้วก็ชอบถามว่าเมื่อไหร่จะได้ติดเหล็กข้างล่างสักที ก็ให้สังเกตตัวเองนะคะ โดยการกัดฟันค่ะ ถ้ากัดลงมาแล้วเรายังมองไม่เห็นพื้นที่ที่คุณหมอจะติดแบร็กเก็ตที่ฟันหน้าล่างได้ ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าให้ฟันบนได้เคลื่อนขึ้นไปก่อน แล้วคุณหมอก็จะติดเครื่องมือข้างล่างให้หรือในบางคนนะคะ หรือในบางเคสที่อยากจะติดพร้อมกันเลยทั้งบนทั้งล่าง คุณหมออาจจะต้องมีการใส่อุปกรณ์เสริมนะคะ ที่จะเรียกว่าไบต์หรือว่าบลูกูนะคะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะสีฟ้าๆที่จะเอาไว้ใช้ยันฟัน โดยคุณหมออาจจะติดที่บริเวณฟันกราม เวลาคนไข้กัดฟันลงมาเนี่ย ก็จะกัดไม่โดน ไม่กระแทกเครื่องมือข้างล่างค่ะแต่เวลาเราใส่ไบต์นะคะ หรือว่าไอตัวยันฟันที่เห็นเป็นลักษณะสีฟ้าๆแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้คนไข้เคี้ยวอาหารได้ลำบากมาก เพราะว่าเวลากัดลงมาแล้วเนี่ย มันจะไม่โดนที่อื่นเลย ก็คือจะโดนเฉพาะจุดที่ยันฟัน ดังนั้นก็จะต้องระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหาร คือห้ามทานของแข็งๆเหนียวๆเลย เพราะถ้าไอตัวไบต์นี้นะคะ หรือว่าตัวยันฟันหลุดออกก่อนกำหนดนะคะ ก็อาจจะทำให้เวลาเรากัดลงมาเนี่ย กระแทกเครื่องมือล่าง เครื่องมือข้างล่างก็อาจจะหลุดนะคะ ก็จะโดนคุณหมอดุเอา พูดถึงเรื่องไบต์หรือว่าตัวยันฟันอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคำถามที่หมอเจอบ่อย ถ้าไอตัวยันฟันอันเนี้ยมันหลุดนะคะ ต้องทำยังไงบ้าง เร่งด่วนไหม ก็เบื้องต้นแนะนำว่าให้ส่องกระจกนะคะ แล้วก็ให้กัดฟันลงมาดูว่าถ้า bite มันหลุดไปแล้วเนี่ย เวลาเรากัดฟันฟันบนมันกระแทกตัว bracket ข้างล่างหรือเปล่า ถ้ากระแทกแนะนำว่าให้รีบโทรติดต่อกลับไปที่คลินิกนะคะ เพื่อที่จะกลับมาใส่ไอตัว bite อันนี้เข้าไปใหม่ค่ะ ไม่อย่างนั้น bracket อาจจะหลุดได้แต่ถ้าเวลาเราเช็คในกระจกแล้ว กัดฟันลงมาแล้วเนี่ย มันไม่กระแทกโดน bracket ข้างล่างเลย อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คุณหมออาจจะไม่ต้องการใช้งานตัวยันฟันอันนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรีบกลับไปติดค่ะ คงหายสงสัยกันแล้วนะคะ ว่าทำไมคุณหมอถึงจะเลือกแบ่งติดเครื่องมือ โดยการติดเครื่องมือจัดฟันครึ่งบนให้ก่อน แล้วพบกับคลิปดีๆในคลิปถัดไปใน Yimsuay Channel สวัสดีค่ะ